สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแนะนำวิธีการสร้างเกียรติบัตรง่ายๆด้วย Python กันนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ สคริปต์ทั้งหมดนะครับคำสั่งทั้งหมดนี้นะครับ ผมเอามาจากเว็บนี้นะครับอขอให้ credit นะครับ GitHub นี้นะครับ ซึ่งเขาได้ทำตัวอย่างนะครับ เสร็จแล้วผมก็เอามาประยุกต์ดัดแปลงนะครับ แล้วก็เอามาลองทำดูนะครับ เสร็จแล้วผมจะแชร์ลิงก์นะครับอ่านี้นะครับลิงก์ของต้นฉบับนะครับให้นะครับ แล้วก็ลิงก์ในส่วนที่ผมประยุกต์เรียบร้อยให้ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับในการทำนะครับอันดับแรกผมก็มาออกแบบนะครับเกียรติบัตรนะครับขึ้นมานะครับเป็นแบบนี้นะครับ จาก Canva นะครับง่ายๆเป็นตัวอย่างนะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกมาเป็นรูปภาพนะครับ ทีนี้นะครับผมก็นะครับแชร์นะครับให้ท่านเข้ามาที่ลิงก์ที่ผมแชร์ให้แล้วกันนะครับ เนี่ยพอกดลิงก์มาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ท่านดาวน์โหลดตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดนะครับ หรือจะไปทำตามต้นฉบับก็ได้นะครับ หรือจะลองทำตามผมดูก็ได้นะครับ ผมจะเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ ก็กดปุ่ม save ครับ พอ save เสร็จนะครับ ก็ทำการแตกไฟล์ครับ แยกไปที่เนี่ยกดโอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้โฟลเดอร์นะครับ certificate ขึ้นมานะครับ เดี๋ยว refresh หน้าจอนิดนึงนะครับอ่าเนี่ยนะครับได้โฟลเดอร์นี้หลังจากที่เราแตกไฟล์นะครับดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ เสร็จแล้วก็นะครับดับเบิลคลิกเข้ามานะครับโอเคนะครับ ก็จะเห็นไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ มี run dot py นะครับ name ขีด data text นะครับ certificate template นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์นะครับที่เวลาเรา generate นะครับ พี ดี เอฟ อ่าไม่ใช่โทษที generate เกียรติบัตรเสร็จนะครับ มันจะมาเก็บอยู่ในนี้นะครับ จะมาเก็บอยู่ในนี้นะครับ ไฟล์ตัวอย่างนะครับ view large icon อ่าอันนี้คือใบประกาศนะครับอ่าดับเบิลคลิกดูก็ได้นะครับ มันจะเป็นว่างๆอยู่นะครับ เวลาทำเสร็จชื่อก็จะถูกบรรจุลงในตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ step ที่หนึ่งสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับโปรแกรม Python นะครับ จะต้องดาวน์โหลดมาติดตั้งก่อนนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แค่เปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Python นะครับ P Y T H O N นะครับ กด Enter อย่างเงี้ยครับ เนี่ย เสร็จแล้วก็ไปดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยครับ คลิกเข้าไปดาวน์โหลดแบบนี้ครับ เวอร์ชันปัจจุบันนี้ก็จะเป็น สามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Windows ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็นะครับทำการดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ของเราเป็นเวอร์ชันนะครับ หกสิบสี่ บิต หรือ สามสิบสอง บิตนะครับ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ แล้วก็นะครับดาวน์โหลด Windows Installer นะครับเอาตัวนี้เลยนะครับ คลิกแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้ง ผมดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อย ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ไม่ทำให้ให้ดูอีกนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เรามี Python เรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปเปิดนะครับตัวนี้นะครับอ่าเปิด run dot py ตัวนี้ขึ้นมายังไงนะครับ วิธีการนะครับวิธีการก็นะครับไปที่นะครับใครยังไม่มีก็ต้องไปดาวน์โหลดมาติดตั้งอีกแหละอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือ วี เอส Code นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ วี เอส Code ในการเปิดนะครับ ก็คลิก วี เอส Code เปิดขึ้นมาแบบนี้ครับอ่าสมมติว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดสักครั้งเลยนะครับ หน้าตา วี เอส Code ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่เมนูไฟล์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Open File นะครับ Open File เสร็จแล้วเราก็ไปที่นะครับ Certificate นะครับที่เราดาวน์โหลดมานะครับเนี่ย Certificate นะครับ แล้วก็คลิกไฟล์ที่ชื่อว่า run py ตัวนี้ แล้วก็กด Open ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นโค้ดหรือว่าสคริปต์นะครับ ที่ถูกเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งนะครับส่วนที่เราจะทำความเข้าใจนะครับ ก็มีไม่กี่บรรทัดเองนะครับ ตัว generate ขีด certificate ตัวนี้นะครับ generate ขีด certificate ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวสำหรับนะครับบรรจุนะครับตัวนี้นะครับ generate บรรจุไฟล์เกียรติบัตรที่เสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ถ้าเราไปตั้งชื่อนี้เป็นชื่ออื่นก็ต้องมาแก้โค้ดตรงนี้ให้มันตรงกันด้วยนะครับ บรรทัดที่แปดกับบรรทัดที่เก้าเนี่ยนะครับ บรรทัดที่ สิบสาม นะครับ ไฟล์ text name ขีด data text เนี่ยนะครับ ถ้าเราไปเปลี่ยนชื่อไฟล์ก็ต้องมาแก้ตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ name ขีด data txt เห็นไหมครับ ตัวนี้จะบรรจุชื่อนะครับ บรรจุชื่อที่เราจะเอาไปทำเกียรติบัตรนะครับ ว่ามีชื่ออะไรบ้าง ก็ไล่ชื่อลงไปเรื่อยๆนะครับ จะมีเป็นร้อยเป็นพันก็ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับชื่อละหนึ่งแถวแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับที่ผม test เนี่ยนะครับยังยังไม่สามารถใช้ชื่อภาษาไทยได้นะครับ ก็จะต้องเป็นชื่อภาษาอังกฤษแบบนี้ไปก่อนนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างสัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คนนะครับห้าชื่อนะเสร็จแล้วนะครับอ่าบรรทัดที่ สิบสาม อ้างถึง text แล้วนะครับ ต่อไปนะครับบรรทัดที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะอ้างถึงนะครับไฟล์พื้นหลังเกียรติบัตรนะครับ ในที่นี้ตัวอย่างนี้ตั้งชื่อว่า certificate ขีด template นะครับ แล้วก็นามสกุลเป็น dot png นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ certificate ขีด template ถ้าเราตั้งชื่อนะครับไม่ตรงกับคำสั่งก็ต้องแก้นะครับ มาแก้โค้ด แต่ตอนนี้ชื่อตรงกันละนะครับ เสร็จแล้วนะครับบรรทัดที่ ยี่สิบสอง นะครับบรรทัดที่ ยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวระบุนะครับว่านะครับภาพนะครับที่ตัวหนังสือนะครับมันจะใช้ Open ซี วี นะครับหรือว่า ซี วี สอง เนี่ยนะครับ put text นะครับลงไปที่ภาพนะครับหกสองแปด หกสามศูนย์เนี่ยนะครับคือตำแหน่งนะครับของตัวหนังสือนะตำแหน่งของตัวหนังสือนะครับเนี่ยที่เราจะให้นะครับที่เราจะให้มันมาอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ อันนี้คือตำแหน่งของข้อความนะครับสองตัวนี้นะครับ ตัวแรกก็ตำแหน่งแกน y เนาะแกน y นะครับห่างห่างจากซ้ายมาเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ อันที่สองก็คือแกนเอาโทษทีตัวแรกก็คือแกน x สิซ้ายขวา x นะครับโทษทีอันที่สอง หกสามศูนย์ คือแกน y นะครับจากด้านบนมานะครับมาถึงตรงกลางนี้นะครับระยะห่างเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีดูตัวนี้ดูยังไงนะครับ แล้วตัวนี้ใช้ฟอนต์ตัวนี้อยู่นะครับใช้ฟอนต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลขสามนี่ก็หมายถึงขนาดนะครับถ้าสองก็ขนาดเล็กลงฟอนต์หนึ่งก็เล็กมากอะไรเงี้ยนะครับสี่ก็ใหญ่ขึ้นห้าก็ยิ่งใหญ่มากอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือไซส์ของฟอนต์นะครับ แล้วก็นะครับอ่าค่าที่เราจะมาแก้ก็ประมาณนี้แหละครับอ่าอันอื่นก็ไม่มีอะไรละนะครับ เสร็จแล้วก็เมื่อทำเสร็จก็จะได้ไฟล์นามสกุล .jpeg นะตรงนี้ .jpeg นะฮะแล้วก็ชื่อไฟล์นะครับชื่อไฟล์ก็จะเป็นชื่อเดียวกันกับชื่ออของคนที่นะครับเรากำหนดชื่อในนี้นะครับเวลาได้ชื่อไฟล์ก็เราตั้งชื่อว่าอะไรก็จะได้ชื่อไฟล์ตรงนั้นนะชื่อเดียวกันนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับเข้าใจโค้ดแล้วนะครับเราจะทำนะครับเราจะไปรันนะครับถ้าเรามีการแก้ไขอะไรก็ไฟล์เซฟไว้ธรรมดานี่แหละนะครับก็ไฟล์เซฟนะครับก่อนที่จะไปรันนะครับเดี๋ยวมาดูว่านะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าตำแหน่ง x y อะไรมันอยู่ตรงไหนนะครับตรงนี้อาจจะเปิดรูปภาพขึ้นมานะครับด้วยโปรแกรมง่ายๆของ Windows เลยก็คือโปรแกรม Paint อ่ะเนี่ยนะครับเปิดโปรแกรม Paint ขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วก็ไปที่ไฟล์ Open ครับอ่าไฟล์ Open เสร็จแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ Certificate เรานะครับเนี่ยแล้วก็เปิดรูปพื้นหลังนะครับตัวนี้ที่เราดีไซน์ออกมานะครับทีนี้นะครับเวลาที่นะครับเรานะครับเอาเมาส์เครื่องหมายบวกมาชี้ตรงนี้สังเกตด้านซ้ายมือล่างเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีตัวเลขวิ่งอยู่สองตัวนะครับถ้าเราเลื่อนซ้ายขวานะครับสังเกตนะครับถ้าเราเลื่อนซ้ายขวาเลขข้างหน้าก็คือ x นะครับว่าตรงเนี้ยนะตำแหน่งตัวนี้สมมติว่าเราอยากให้เริ่มตัวนี้นะเราก็จะเห็นตัวเลขเลยตอนนี้อย่างเช่นตอนนี้ก็จะเป็นเลขหกเจ็ดศูนย์อย่างเงี้ยนะครับทีนี้นะครับตำแหน่งจากด้านบนลงมาอยู่ตรงเนี้ยนะครับตำแหน่งเขาเรียกว่า y เนาะแนวตั้ง y นะครับเราอยากให้ตัวหนังสือมันอยู่แถวแถวไหนนะครับเนี่ยเราก็ลองขยับเมาส์ดูนะครับเราก็จะเห็นตัวเลขตอนนี้ก็จะเป็นหกศูนย์สามอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ถ้าเรานะครับอยากเปลี่ยนเป็นตัวเลข หกศูนย์สาม ทำไงนะครับ เราก็ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ของผมผมเป็น หกสามศูนย์ นะครับ ผมจะเป็น หกศูนย์สาม ก็ เป็น หกศูนย์สาม อย่างเงี้ยนะครับ ข้างหน้าก็เหมือนกัน อยากได้เลขอะไรก็ลองแก้ดูนะครับ แล้วก็เซฟอย่างนี้ครับ แล้วก็เซฟก่อน เรียบร้อยนะอันนี้คือการจัดการไฟล์ที่ชื่อว่า run dot py นะครับ ทีนี้นะครับในการที่จะนะครับในการที่จะทำตัวนี้นะครับ มันก็จะมีนะครับ เช็คนะครับ โดยใช้ เขาเรียก command mode นะครับ หรือว่า command prompt นะครับในการ run หรือว่าการเช็คว่าเรามี ไฟล์ที่เราต้องการจะ run หรือเปล่านะครับอ่าผมก็จะมาที่ start ครับ แล้วก็ เรียก command prompt ขึ้นมานะครับ เรียก command prompt ขึ้นมานะฮะ ทีนี้นะครับ เรา เราจะต้องนะครับไปติดตั้งตัวหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกว่า OpenCV นะครับ จะต้องทำการติดตั้ง OpenCV นะครับ ถึงเราจะมี Python แล้ว ถ้ายังไม่มี OpenCV เราต้องติดตั้งเพิ่มนะครับ วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ ก็นะครับพิมพ์ pip นะครับวิธีการนะครับ pip อย่างเงี้ยเคาะวรรค install นะครับ install เคาะวรรคนะครับ open cv แล้วก็ขีด Python p y t h o n แบบนี้ครับ pip วรรค install วรรค open cv ขีด Python นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม enter อย่างเงี้ยนะครับ ถ้ายังไม่เคยติดตั้งมันก็จะทำการโหลด run ตึ๊ดๆๆนะครับ ก็รอให้มันทำจนเสร็จนะครับ แต่ของผมมันติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แบบนี้มันก็จะไม่มีอะไรนะครับ หรืออยาก เช็คว่านะครับมันเป็นเราได้ติดตั้งหรือยัง ถ้าติดตั้งเป็นเวอร์ชันไหนอะไรเงี้ยก็เช็คได้เหมือนกันนะครับ ก็ลองพิมพ์คำว่า Python ก่อนนะครับ p y t h o n นะครับ Python อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์เครื่องหมายมากกว่า สาม อันโชว์ขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นให้พิมพ์คำว่า import นะครับ import วรรค ซี วี สอง นะครับ แล้วก็กดปุ่ม enter นะครับ จากนั้นก็สั่ง print นะครับ print นะครับวงเล็บเปิด ซี วี สอง นะครับ dot dot แล้วก็นะครับ underscore สองครั้งนะครับ แล้วก็ version นะครับ version แล้วก็ underscore อีก สอง ครั้งวงเล็บปิดนะครับ อันนี้เป็นการเช็คเวอร์ชันว่านะครับ ซี วี สอง ของเราเวอร์ชันไหนกด enter อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นของผมตอนนี้ก็จะเป็น สี่จุดห้าจุดห้า นะครับ เราจะต้องติดตั้งตัวนี้ก่อนนะครับ ซี วี สอง ต้องติดตั้ง ถ้าไม่ติดตั้งเนี่ยเวลาเรารันนะครับ มันจะ error นะครับ มันจะ error นะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองรันทดสอบนะครับ ตอนนี้เรามีนะครับตัว certificate เนี่ยเรียบร้อยนะครับ เปล่าๆนะครับ จากนั้นนะครับเรามีชื่อนะครับเตรียมพร้อมไว้แล้วทดสอบ ห้า ชื่อนะครับในไฟล์นี้เรียบร้อยนะครับเรามีโฟลเดอร์นะครับสำหรับที่จะ ส่งไฟล์เกียรติบัตรออกมาเก็บไว้ในนี้เรียบร้อยนะครับก็เหลือแค่รันตัวนี้นะครับซึ่งการรันต้องมารันที่ Command Mode นะครับโอเค การที่จะมารันตัวนี้นะครับซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับผมก็จะคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งแบบนี้นะครับเพื่อจะดู path หรือว่าเส้นทางมันนะครับง่ายสุดก็คือ copy เลย นะครับ Ctrl C นะครับหรือจะคลิกขวาคัดลอกก็ได้ นะครับเขาเรียก copy path หรือเส้นทางนะครับ เพื่อให้มันเข้าถึงว่า run py เนี่ยอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับเรา copy ตัวนี้เลย เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วฝั่งนี้นะครับเราก็นะครับ เข้ามานะครับอ่ะผมเข้ามาใหม่ก็แล้วกันนะครับอันนี้เป็นการเช็คเฉยๆนะครับทำให้ดูใหม่ ผมจะเรียก command prompt ใหม่นะครับอ่ะ command prompt นะครับ ผมก็พิมพ์คำว่า cd เคาะวรรคหนึ่งครั้งนะครับ cd แปลว่า change directory นะครับเคาะวรรคหนึ่งครั้งแล้วคลิกขวาปุ๊บนะครับ มันจะเป็นการย้ายนะครับ cursor เนี่ยนะครับจาก user ตรงนี้นะครับจาก user ตรงนี้มาเข้ามาในโฟลเดอร์ certificate นะครับ กดปุ่ม enter อ่าโอเคไหมครับ cursor เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็แค่ run นะครับโดยการพิมพ์คำว่า Python ก่อน python เคาะวรรคแล้วก็ run py นะครับ run ไฟล์นี้แหละนะครับก็กดปุ่ม enter เลยครับ นะเรียบร้อยนะครับเนี่ยมีทั้งหมด ห้า ชื่อมันก็รัน ห้า ครั้งตึ๊ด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 เห็นไหมเรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็มาเช็คดูครับเนี่ย นะครับในโฟลเดอร์นี้มันก็จะต้องมีห้าอ่าเรียบร้อยนะครับอ่าดับเบิลคลิกขึ้นมาครับ นี่นะครับเนี่ยอภิวัฒน์ วงศ์กัณหานะครับสมชายใจดี เห็นไหมครับเนี่ยเราก็เช็คได้นะครับ เนี่ยตามนี้เลยนะครับห้าคนนะครับ เนี่ยเรียบร้อยนะครับสมมติว่าเราอยากให้นะครับมันเลื่อนลงมาอีกนะครับหรือขยับซ้ายมาอีกนะครับเราก็เช็คตัวนี้แหละนะครับว่าอ่ะเลขประมาณไหนที่เราอยาก นะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับมันน่าจะมาเป็นสัก หกร้อย หกร้อยสามสิบนะครับเนี่ยหกร้อยสามสิบ นะครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะเอาสักนะครับเท่าไหร่ดี ห้าร้อยแปดสิบนะ เราก็มาแก้ตัวเลขนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ อาจจะเอาสัก ห้าร้อยแปดสิบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหกร้อยสามสิบ เรามาแก้ตัวเลขตัวนี้เสร็จแล้วก็กดปุ่มนะครับ save อ่า save นะครับ save เป็นการขยับตัวหนังสือนะครับอ่า จากนั้นนะครับ ถ้าทำแบบนี้เสร็จทำไงนะครับ เราก็มา run เหมือนเดิมกด เอฟ สาม ที่แป้นพิมพ์ มันจะเป็นการเรียกคำสั่งเดิมขึ้นมานะครับ แล้วก็กด enter เลยนะครับ มันก็จะเคลียร์ของเก่าก่อนนะครับ แล้วมันก็จะสร้างอันใหม่ขึ้นไปแทนนะครับอ่ะมาดูนะครับทีนี้ นะครับฟึบอ่ะเห็นไหมครับมันขยับมาแล้วนะครับ เริ่มตรงนะครับ เริ่มตรงแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับ นี่คือวิธีการทำนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังหาหาวิธีการทำชื่อเป็นภาษาไทยไม่ได้ นะครับ ถ้าทำได้โอมาอัดคลิปสอนอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับเนี่ยชื่อฟอนต์ของเขาก็คือฟอนต์นี้อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือชื่อฟอนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษ นะครับ ยังยังใช้ฟอนต์ไทยไม่ได้ นะถ้าเราไปใส่ชื่อตรงนี้นะครับ ถ้าใส่ชื่อตรงนี้เป็นภาษาไทยก็ error เลยนะครับ มันจะอ่านไม่รู้เรื่องอ่านไม่ออกเลยนะครับ โค้ดเราจะไม่ทำงานนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับจะออกเป็นนะครับ certificate หรือใบประกาศภาษาอังกฤษนี่โอเคเลยนะครับ ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ จะมีกี่ร้อยกี่พันก็แป๊บเดียวไม่กี่วินาทีก็ run ไฟล์ขึ้นมาได้นะครับ โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ